ว้าวบางอย่างบอกฉันว่าจะต้องฉลองอะ ของฉันแคทมาจากไหนเนี่ย ก็ยังเหลือสองชั้นน่ะ แดนนี่ ไรอะ จะอยู่กันดีๆไม่ได้ใช่ไหม ขอต้อนรับสู่พลิกกลับได้ไหมเนี่ย ดีขึ้นเยอะ ไปลุยกันเลย ชาเลนจ์ของใหญ่กลางปะทะเล็ก โค้ก3 ขวดโอ้โห และ ใช้ได้มือเดียวไม่มีปัญหา แค่เปิดฝาโค้ก ของหมูหมูนะ สดชื่นซาบซ่าเหมือนเดิมเลยฉันใช้สองมือ สิ่งนี้ฉันเรียกว่าเวทมนต์ โอ้โหมาเลยเกย เขย่าเลย โอ้แม่เจ้าเธอกล้าไปไหนเนี่ย เขย่าแบบนี้เดี๋ยวโค้กก็พุ่งเลอะหมดหรอก ไม่ละมั้งหาเยลลี่โคลาหวานฉ่ำ เคท ฉันต้องไปเรียนเวทมนต์กับเธอซะแล้วสิอิจฉาจุงอะ ถึงไม่ใช้มือก็สบายอะ แม่เจ้า ไม่ค่อยจะอิจฉาจะเท่าไหร่ใช่ไหม ดูแดนี่ โอ้ไม่โธ่ เฮ้ยคิดได้ยังไงนะแดนนี่ไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะ เปิดฝาเลย Hip hip hooray ฉันได้โชคดีจริงๆเลย ก็ไม่ฉลามเจ๋งอ่ะ ลุยได้เลยแดน ใช้มือเดียวก็หม่ำได้ งมงมงมอ้อม วิเศษหวานนุ่มละมุนลิ้นสุดๆงม เปิดบ้างดีกว่า เต้าหลาม ดูท่าเนื้อจะอร่อยอ่ะ น่ารักเกิน น่ารักจะจนกินไม่ลงเลยอ่ะช่างเหอะเนื้ออร่อยพลาดไปเสียดายแย่เลย ตัดเค้กเลย เท่าทีนะเจ้าหลามตรงนี้ฟินแน่ ใช่ ใจเย็นๆของเธอก็มีนะ ของกิน <gasps> ดิ้นได้อ้าว แค่กัมมี่ชิ้นเดียวเองหรอกเลยเนี่ยไม่มีมือก็ยังกินได้ง่ายๆ <laughs> โอ้ขำขำขัง โถ่น่าสงสารจังเลย ทุกคนแต่เห็นเหมือนกันไหมรีบหนีกันแล้ว แม่จ๋า ช่วยด้วย เคสร้ายกาจมาเฮ้ยแผนสำเร็จ <laughs> หนมตกไปของฉันคนเดียว <laughs> สปาเกตตีมาม่าเมียโอ้ยน้อยไปไหนแล้วเนี่ย ได้ขนาดกลางละกองเบอเริ่มเลยดูสิเส้นแผ่เต็มจานเลยเนี่ย ใช้มือไม่ได้อะ กินให้มันจบๆไปก็แล้วกัน ดูด ก็ไม่แย่นะ แดนมาใช้ตะเกียบกันเลย หอ skill เทพจังอะ เคที่เคทพร้อมลุยแล้วนะ ใช้ทั้งสองมือคุ้มค่าจริงๆเลยใจเย็นจ้ะเดี๋ยวติดคอนะ เบอร์อิ่มเป็นบ้าเลย หอ รู้ละ เด็กน้อยมานี่เร็ว หอ ฮังมีใครมีซอสบ้างเนี่ย เรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย กินเกลี้ยงจนสะจานสะอาดเลยทีเดียว นี่ฉันแพ้หมาเหรอเนี่ย หอคอยข้าวโพดโชว์มีอะไรใหม่ๆมาทุกวันเลยนะเนี่ย ดูแผ่นป้ายกันไหม ได้ ใช้มือเดียวกินเลยเล็กกระจิ๋วหลิวเองอ๋อใช้แว่นขยายมาช่วยอ๋อโอเคเลย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย อ๋อเรากำลังมาปิ้งย่างเนะ เตรียมตัวให้พร้อมป๊อปคอร์นทำสดเองกับมือเลยนะ ได้เวลาดูหนังแล้วไม่เลวไม่เลว แดนนี่จัดการเลย ทีเดียวสองฝักเลยเหรอ นี่นายกินข้าวโพดอะไรของนายฟะเนี่ยเอาจริงๆนะใครสอนเทคนิคนี้ปังมาก ใช่พวกเธอคงไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนละสิเธอ น่าสนใจ เอาละฉันต้องลุยสักตั้งอะสบมยหไอ้ยะเธอให้ฉันช่วยแล้วกันนะ เอาสว่านเจาะข้าวโพดใส่เข้าไปได้เลย หมุนกินข้าวโพดวิธีนี้สะดวกสนุกสบายมากมากนี่จะต้องแบกเครื่องมือช่างมากินข้าวโพดกันเลยเหรอเนี่ยคุณพระช่วย ว้าว ฝันเธอ ไม่รู้จะพูดยังไง พิซซ่าพิซซ่าโหยน่ากินอ่ะอิจฉาแกจริงๆเลยนะแดน โทษทีนะเคท ใช้สองมือได้ เอาล่ะมินิพิซซ่าแซ่บมาก อยากจะให้อันใหญ่กว่านี้จังเลย ส่วนฉัน หยิบออกมาเลยเอ้ยดีงามพระรามแปด งำงำงำจีจีจีละจีมาโอ้โหกินไม่หยุดปากเลย หออร่อยไหมฟินสุดๆเลยอ่ะ <gasps> ใช่ ใช้ปากง่อมเลยแดนนี่สู้ๆนะ โอ้ มองเห็นอะไรแวบๆอ่ะ ใส่หมวกซะหน่อย แล้วก็ปลอมตัวเป็นช่างสาวก่อสร้าง ฮัลโหลแดน เอาชีสมันนี้มาใครมันจะไปยอมกันง่ายๆกันล่ะ ไม่ของฉันน่ะ โอ้โหลาบลอยมาตรงหน้าเลยโชคดีของนายจังเลยนะ อุ้ย ใช่ มะนาวลูกเท่านี้บีบง่ายๆ เฮ้ว่าแต่ว่าเราจะต้องกินนะ ได้ ใช้สองมือใช้มือเดียว ห้ามใช้มือ ลองให้มันรู้กันไป งอม โอ้ กินแบบ hardcore นั่น น่ากลัวสุดๆเลยอะ ทนดูไม่ได้แล้วจ้า ฉันต้องลองแล้วล่ะ ได้ ทำไมเวลานายกินถึงดูง่ายเบอร์นั้นล่ะฮะ ครั้งแรกเลยนะเนี่ยขนาดใช้สองมือแล้วก็ยังกินยากอยู่เลยอ่ะโชคดีนะจ๊ะแคทลุย โอ้ หม่ำเข้าไปทั้งกองยังไม่สนใจใคร <gasps> สุดยอดประทับใจเด้อ ฉันก็ไม่อยากจะเชื่อ ชอบกินนักใช่ไหมะเอาไปให้หมดเลยฮ่าใจดีจังเลยนะ หมดแล้วแต่มีอะไรจะบอกเหรอ เลมอนเต็มไปหมดเลย เคท โอ้โหเคท มันใหญ่มาก ใช่พูดอีกก็ถูกอีกฮะ ห้ามใช้มือแล้วจะกินยังไงอะแดนใช้ได้ ลุยลุยลุย กินหมดคนแรกชนะ แค่พริงเกิลชิ้นเดียวไม่ครามือเราหรอก ฝั่งเนี้ยตรงกันข้ามเลยแต่เดี๋ยวแย่ได้อีก จุดจบอาจจะเป็นเหมือนเคสอะนะ พูดถึงมาดูกันว่าเป็นไง ลุยเลยโฉย เทใส่ลงบนจานแล้วนะ จะหม่ำละ ฉันจะต้องชนะให้ได้ ใช่ เจ้านักกัดช่วยได้ <gasps> ดูนั่น เราจะใช้เจ้าตัวพิเศษ3ตัว มี4ปาก กินหมดเลย เคสชนะ ไงละแดน ฮะมาเป็นผลพิงเกิลส์ คนชนะก็เงีย เปิด สวยอีกแล้วพร้อม น้ำหวานนะเฮแลม เหมาะกับช่วง summer เลย จิบแป๊บ มือเดียวสบายมาก <gasps> สดชื่นซ่าทุกหยดจริงๆอ่ะช่วงนี้ชีวิตก็ดีดีน้ำหวานก็อร่อยฟินสุดๆไปเลย โอ้เลิศอีกกระป๋องก็แล้วกันน่ะ มีสองมือก็ดีอย่างนี้แหละสบายบรือเลย ดื่มแล้วนะ ค่อยๆกินทีละกระป๋องก็แล้วกันปังปุริเย่ มีทุกรสเลยมาสตรอเบอรี่แล้วกัน เอาไงดีเนี่ยโอ้จริงด้วย ถึงจะไม่มีมือแต่ก็ยังมีเท้าใช้งานได้ทั้งสองข้างอ่ะเจ๋งเลยอ่ะ perfect มาเริ่มกันเลยดีกว่า <laughs> แบบนี้เจ๋งเลยอ่าฮะใช่ย่า ทำไมเท้าจะไม่ได้เรื่องแบบเนี้ย ยังเหลืออีกนิดนะ เฮ้ยฮะสวยซ้ำสวยซ้อนอ่ะ เซ็งชะมัด ไม่เป็นไรนะรีบไปอาบน้ำดีกว่า ใช่เปียกหมดแล้ว เปิดการ์ดกันเลย โอเคเพียง โดนัทกับ frosting ตกแต่งตามใจชอบเลย ตื่นเต้นจุงเบยอ่ะแล้วไม่มีมือจะทำยังไงกันล่ะเนี่ย น่าสนุกฝุดๆเลยเริ่มการแข่งขันได้แล้ว ของใครสวยสุดจะได้รางวัลไป เริ่มกันเลย โดนัทแค่นี้สบายมาก แต่งแบบง่ายๆสวย ด้วยพลังแห่งหนึ่งสมองสองมือจุ่มเสร็จภายในพริบตาเดียว จุ่มได้สวยมาก เอาละนะแต่งด้วย sprinkles จะแต่งยังไงกันดีล่ะเนี่ยใส่ sprinkle ด้วยดีกว่า ฮะแล้วไปหมดแล้ว จุ่มให้ครบทุกที่เลยอยากจุ่มเบยอ่ะ ปวดหลังชะมัดโอ้ย เฮ้ยเสร็จสักที เสร็จแล้วเหมือนกันน่ะ ขอดูหน่อยสิครับ สวยงามมากเวสเซดอะ ผลงานนายนี่เข้าตาฉันมากเลย เสร็จแล้วค่ะ มาแล้ว โดนัทเรนโบว์เลอค่ามากแม่ เอารางวัลชนะเลิศไปเลย ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยอะ แดนดูสิเราไม่มีมือหายไปแล้วอะ <laughs> อยู่นี่หมดแล้วจ้า อร่อยจะกินให้หมดเลยนะ งอมงอมอร่อยอะ เปิดกันเลย โอเคได้ เริ่มเลยนะ มีเหลือง แหลมแหลม เมนูรองท้องเลยแม่มีมือแค่มือเดียวสบายมาก อร่อยจริงอ่ะ ห้ามใช้มืออีกแล้วเหรอเราอยากจะมันเลย จะกินได้มิเนี่ย อารีนาดูดิเหลือเธอมากเลย โอเคไม่ได้ผลทิ้งซะเลย เอางี้เลิศ แอบงับตะเกียบของดาไปทิ้งซะคอยดูเฮ้ยทำไมมันคีบยากเลยเนี่ย มาแน่ งั้นก็หมุนหมุนหมุนเฮ้ยเต็มหัวเลยฮะเฮ้ยหัวฉันด้วยอ่ะ ฉันก็ด้วยเต็มเลยอ่ะ โทษทีนะเพื่อนๆ แดนได้สองมือ แฮร์รี่ได้หนึ่งมืออารีนาศูนย์ ได้ เริ่มเลยเพียงอาหารเคลื่อนที่หยิบได้เลยจ้า เสร็จฉันหมดแล้ว แหลม แค่นี้ก็สบายหรือโหอร่อยอ่ะ แล้วฉันจะกินยังไงอ่ะ เอาไงดีเฮ้ยหยิบไม่ได้เลยสักชิ้นอ่ะ เอาทั้งแถวเลยก็แล้วกัน จะพังหมดแล้ว งอมอร่อยมากขออีกชิ้นนะเฮ้อหายไปไหนหมดเนี่ย เฮ้ยดูใหญ่นั่นสิเอางี้ คันโยกเด้งเยี่ยม ทั้งเบอร์เกอร์และอารีนา ยุบ มากินกันต่อ ขอซอสหน่อยฟินสุด ขำกลิ้งไปเลยอ่ะโทษทีนะอารีนา เปิดเลยจ้าโทษทีอารีนาห้ามใช้มือจ้ะเพียง หมากฝรั่งเยี่ยมชอบมากเลยหวานหมูเลยเรากินดีกว่านะ แล้วฉันจะกินยังไงอะไม่มีมือแล้วจะแกะยังไงฟะเนี่ย แบบนี้ได้มะ ใช้สองมือสบายมาก <laughs> ต้องสนุกสุดเหวี่ยงไปแน่เลย เอาเลยนะน่ากินนะ <gasps> เลิศ เปิดแล้วเด้อได้เวลามัมงอมหนึบหนับจุงเบย ฟินสุด เอาละชิมแป๊บลองสีฟ้ากันแล้วกันโอ้ยอร่อยเหอะไม่เคยกินที่ไหนมาก่อนอะ ในที่สุดก็สำเร็จออกมาสักทีนะ ใช่ยะ ดีใจจังเลย อารีนา ตื่นเต้นไปหน่อยเดียวเองอะ ใช่ ปลายมันอยู่นี่เองเดี๋ยวช่วยแกะนะหมุนไปเลย สุดยอด <laughs> โทษทีนะอารีนา เปิดสวยแล้วเรา เฮียง พิซซ่า กล้องเหรอทำไมไม่เห็นได้เหมือนกันเลย แปลกชะมัดว่ามะ เอานะกินกันดีกว่า โอ้ยแซ่บแซ่บอีหลีชีสเน้นๆน่ะ แคลเธอจะกินยังไงอ่ะก้มเลย อยากจะมัดเลย แต่อร่อยนะเนี่ยคุ้มเหนื่อยจริงๆอร่อยอ่ะ ทำไมฉันได้แต่กล้องเนี่ย ไม่เห็นจะเข้าพวกเลยคนอื่นได้แต่ของอร่อยอ่ะ มันเกี่ยวกันยังไงฟะเนี่ยเอางี้ถ่ายรูปเลยแล้วกัน แชะ อ่ะดูนี่ เช็คเช็คเช็คแค่นี้แล้วพิซซ่าก็มาอยู่ในมือ นี่มันกล้องวิเศษถ่ายรูปอะไรก็ได้มันก็จะโผล่มาในมือเลยอีกทีว้าว เช็คพิซซ่าชิ้นที่สองเลิศมากแม่แซ่บอีหลีกลายเป็นว่าฉันน่ะโชคดีที่สุดแล้วเอางี้ดีกว่าลองเอาหลายๆชิ้นมาต่อกันแล้วถ่ายรูปทีเดียวเลย แค่นี้ก็จะได้กินพิซซ่าแบบไม่อั้นนะเฮ้ยอิจฉา อ๋อรู้แล้ว เอางี้ใส่ปลาดิบลงไปเลยรสชาติจะเป็นยังไงกันเนอะถ่ายไปเลยแชะแชะต้องน่ากินมากแน่เลยอ่ะ ฮะไม่โป๊ะแชะนี่มัน แผนนี้ได้ผลเยี่ยมเลย เปิด ห้ามใช้มือนะแดน ปาร์ตี้ลูกอม ว้าวโชคดีชะมัด กินเลย โอ้ เฮ้ยขอลองกินบ้างสิ อย่าไล่กันเลยนะสาวๆ เอางี้รอพวกฉันกินอิ่มก่อนก็แล้วกันนะโถไม่แฟร์เลยอ่ะงอมงอม อย่างนี้ต้องเจอแผนนี้แดน ช็อกโกแลตคู่ใจมาแล้วไม่ใช่ขนมธรรมดา มันมีพลังวิเศษด้วยนะ ลองดูเลยแล้วกันแล้วฉันจะแปลงร่างให้พวกเธอดู ผี คุณผีอย่าเอาไปให้หมดเลยเพื่อนรีบหนีเร็ว ว้าวเปิดออกเลยเอาล่ะสาวๆเบอร์เกอร์ ของเธอ เหมือนกันแต่ไม่มีใครใช้มือได้ ดวงสวยชะมัดเลย และอีกอย่างหนึ่งพวกเธอต้องกินให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้งอมงอมงอมสุดยอดเอลซ่าสวาปามเร็วมาก รู้แล้ว คิดจะโกงเหรอไม่ได้เธอต้องรู้จักคิดนอกกรอบซะบ้างนะ เธอถึงกับใช้เท้าคีบเบอร์เกอร์เลยเหรออะไรก็ได้เลยสินะเนี่ย ใช้ชีวิตคุ้มคุ้มใช้เท้าคล่องเจียวนะเธอไม่คิดว่าใครจะไปสุดได้มากกว่าเธอแล้วล่ะ ต้องกินแบบเร่ง speed ให้ชนะเกมซะแล้วสิ โทษทีไม่ใช่ทุกคนที่มีทักษะเหมือนฉันนะ งั้นเค้กก็เป็นของฉันทั้งหมดเลย <gasps> สาวๆฉันสองมือเธอมือเดียวว้าวเริ่มกันเลย นี่เอาออกมาเลยมะ ดูน่าตื่นตาตื่นใจก็ใช่แหละ แต่ไม่สะอาดถ้าไม่ใช้มือ โถเอลซ่าฉันทรมานไปคนเดียวเถอะยะไว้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  <laughs> ส่วนฉันใช้มือไร้ขีดจำกัดอ่ะ ดีมาก แถมมีขวดนมเปรี้ยวสุดฟินน่ะ เดี๋ยวนั้นสิโถยสงสารได้จังเลย เฮ้ยสวยชะมัดเลยโห ทนดูต่อไปไม่ได้แล้วสงสารเอลซ่าจังเลย คิดออกแล้ว ฮะ ขวดยักษ์เหรอ ใช่แล้วเรากำลังจะปรุงยาวิเศษเป็นของที่กินได้จริงๆนะจ๊ะไม่ได้แค่มาปรุงเล่นๆหรอก เกือบจะเสร็จแล้วล่ะ เอาละทุกคนจิบจิบ โห ดูซะเพลินเลยไม่สงสารเพื่อนบ้างเหรอช่วยสิขอกินหน่อยสิ ได้ แป๊บนะเดี๋ยวจัดให้ วางเยลลี่ไว้ด้านบนจะปลอดภัยไหมนะนั่นแหละประเด็นเนอะ <gasps> ไม่ ลองกินดูสิจ๊ะ นั่นแน่ใจเหรอ ว้าว อุ้ย ไปอาบน้ำล้างตัวซะไป เคสาวๆฉันสองมือเธอมือเดียว <laughs> มาดูกันว่าใครจะได้อะไร ฮะ ว้ายมีสองมือแต่เธอไม่ได้ขนมสักชิ้นเลยสวยชะมัดยอดเลย เฮ้ยมาแล้วสุดยอดลูกอมมาเป็นถุงยักษ์เลยฉันนี่โชคดีสุดๆเลยเฮ้ยอยากได้แบบนี้บ้างอะ ก็ใช้มีดตัดไปเลยสิคะ อย่างกับได้ขึ้นสวรรค์ชัดๆเลยอะยายเอลซ่าอย่าแม้แต่จะคิดเชียวนะทั้งหมดเนี่ยของฉันเนี่ยชิยายขี้ห่วงเอ้ย โอ้ยฟินจังเบยอะ ไม่แบ่งฉันเหรอ <laughs> ไม่ต้องห่วงเรามีแผนนี่คือการปล้นหยุดยกมือขึ้นซะดีๆส่งขนมมาให้หมดเลย ขอบใจมากนะจ๊ะ ปิ้ว ฮะปืนอมยิ้มปลอมเหรอ อุ๊ยโดนหลอกซะเต็มเป่าเลยกลัวอมยิ้มรู้ไปถึงไหนอายไปถึงนั่นน่ะ <laughs> ตลกจัง เอ้าอาหารอยู่ไหน เธอใช้สองมือฉันไม่ได้ใช้เลยเหรอ ขนมมาแล้วจ้า <gasps> ลูกอมแล้วก็โซดาอุตาเธอคงกินลำบากหน่อยนะ เฮ้ยเทรซี่กินไม่หยุดปากเลยนะเฮ้ยอิจฉาตาร้อน อ๋อใช่ คิดออกแล้ว ใช่ เครื่องดื่มลูกกวาดผลไม้ไง โอ้โหสุดยอด ไม่แฟร์เลย ไม่มีมือก็ทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะมีอีกหนึ่งส่วนผสมนะลองเดาดูสิน้ำอัดลมไงใช่ใช่ <laughs> ซาบซ่าสุดๆเลยคงไม่ว่าอะไรใช่ไหม ฮะ ว้าวน่ากินอ่ะความหวานเนี่ยยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลยนะหมดแก้วจ้ะ <laughs> ใช่ มีไอเดียแล้วล่ะ ป๊อปคอร์นเล็ก แล้วก็ หลอดรู้ไหมว่าเรากำลังจะทำอะไรอ่ะเรากำลังจะเรียงขนมทีละลูก แบบนี้ชาติหนึ่งจะเสร็จไหมเนี่ย หวังว่าจะคุ้มนะใช่ไหมท่านผู้ชมดูดน้ำเทรซี่มาสักหน่อย ขอบใจ จะออกมาเป็นอะไรกันนะ มาดูกันเลย ว้าวรุ้งมหัศจรรย์สีลูกกวาดสวยอะไรขนาดเนี้ย เจ๋งกว่าเครื่องดื่มฉันอีกอะ เปิดฝาเลยทรีซี่ได้สองมือแต่เอลซ่าไม่ได้ใช้มือเลย ก็ได้ก็ได้ทีนี้มาเริ่มกันได้เลย ว้าวดูขนมพวกนี้สิบางมากต้องละลายในปากแน่เลยอะดีจังเลยอะ น่าอร่อย งมงมงม หวานละมุนลิ้น เทรซี่เอาขนมมาซ้อนกัน ใช่อีกอย่างหนึ่งนะ เราจะให้เย็นลงสักหน่อย เอาเข้าแล้วก็รอ รออีกไม่นานแล้ว ฮะโอ้โห แซนด์วิชขนมแสนอร่อยเหรอแซนด์วิชขนมที่ซ้อนกันหลายชั้นเหรอ ฮะไม่ให้กินยะสักคำก็ไม่ให้ ได้ งั้นทำเองก็ได้ นี่เธอรู้ไหมว่าอีดมันกินไม่ได้อะ อ๋อรู้สิแต่ว่าฉันน่ะมีแผนเด็ดๆ สีรุ้งโหดูนั่นสิ นี่เทรซี่เมาส์มอยไปเถอะยะขอสลับเอาไปก็แล้วกันนะ รอดูแล้วกัน <laughs> เยอะเทรซี่ระวังให้ตายเถอะทำไมมันหนักเบอร์เนี้ยเอลซ่าก็ได้โอ้โอพระเจ้าช่วยกล้วยทอดแม่สาวคาราเต้สายดำไฮยะ ยังโหดอ่ะใครจะกล้ามีเรื่องด้วยอ่ะว้าว เอลเป็นไรไหม เปิดฝาได้เลย ฮะโดนัทหน้าตาบ้านๆแถมยังเล็กอีกต่างหากอ่ะ จะได้โดนัทเฮลโลคิตตี้ฟุ้งฟิ้งสุดประณีตเลยนะ สองมือ มือเดียว ก็คงไม่เลวอ่ะ ซ้อมมาบยหอพร้อมแต่งหน้าโดนัทจ้ะยิ่งแต่งเยอะก็ยิ่งน่ากินสองมือเนี่ยมันดีอย่างนี้นี่เองอ่ะ ตกแต่งเพิ่มหรือว่าใช้สองมือเหรอไม่จำเป็นหรอก ขอชิมบ้างได้ไหม ไม่ฝันไปเถอะยะอีดี ถึงเวลาใช้ตัวช่วยพิเศษละ เธอจะทำอะไรอ่ะ บีบครีมลงบนไอแพดเลยแล้วทำไปเพื่อ ว้าวเจ๋งอ่ะ เอลซ่าเอลซ่าดูสิ อยากจะเล่น iPad ใช่ไหม น่าเล่นใช่เปล่าหออยากก็เอาสิ น่าหนุกอ่ะเย้ย มือเละหน้าครีมหมดเลย ยุยหน้าฉันเปื้อนปะโถยโทษทีนะเอลซ่ากินก่อนก็แล้วกันนะ <laughs> หยิบการ์ดได้เลยจ้าดูเลย สองมือมือเดียว แล้วก็ไม่มี อาหารจงมาหุย เยลลี่ลูกตาเหรอหยุย แต่ผู้บรรยายว่ามันก็น่าอร่อยดีนะ ดูดีอ่ะมีสีสันด้วย หยิบมาทั้งสองเลยก็แล้วกันน่ะ <laughs> น่าอร่อย กินแล้วนะหูยเคี้ยวพอดีจังเลยอ่ะใจเย็นๆอ่ะช้าๆหน่อยก็ได้